เฮือนกาแลพญาวงศ์เป็นเฮือนกาแลรูปแบบหนึ่งเจ้าสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ อยู่ตีอำเภอปาซางจังหวัดลำพูนเจ้า เฮือนหลังนี้เป็นของพญาวงศ์ซึ่งมีตำแหน่งเป็นนายแขวน หลังจากตีอยู่ตีอำเภอปาซางแล้วเนี่ยก็มีการโยกย้ายเรือนไปตีต่างๆ จนถึงครั้งที่สามถูกย้ายมาตีพิพิธภัณฑ์เฮือนโบราณสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมแห่งนี้เจ้า พญาวงศ์เจ้าหรือเป็นตำแหน่งของนายแควนเทียบเท่าปัจจุบันเนี่ยก็คือตำแหน่งของกำนัน การเป็นนายแควนเนี่ยทำให้มีกำลังทรัพย์และมีกำลังคนในการสร้างเฮือนขนาดใหญ่ได้ ตำแหน่งของนายแควนเนี่ยมีสิทธิ์สามารถใจไม้ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็หา วัสดุหาไม้ที่ดีๆมาสามารถสร้างเฮือนหลังขนาดใหญ่แบบนี้ได้เจ้า
สำหรับเรือนนี้นะเจ้าเป็นเรือนกาแลพญาวงศ์นะเจ้า ซึ่งเป็นเรือนหลังสุดท้ายสำหรับเฟสที่สองในการปรับปรุงซ่อมแซมในโครงการ เอ เอฟ ซี พี สองพันสิบเก้า นะเจ้า ที่ได้รับทุนจากสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะเจ้า เรือนหลังนี้ก็จะมีในส่วนการซ่อมแซมในส่วนของโครงบนนะเจ้า จะเป็นในเรื่องของหลังคานะเจ้า
ส่วนของกระเบื้องหลังคาที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับเราทำการเปลี่ยนจากด้านในออกมา เนื่องจากว่าตัวหลังคาเองมันมีความชันมากเราบ่สามารถที่จะปีนขึ้นไปเปลี่ยนจากด้านนอกได้ เพราะว่าอาจเกิดความเสียหายนะครับเราก็เลยทำการเปลี่ยนจากด้านในเป็นบางส่วนที่มันเสียหายจะแตะนะครับ ถอดเอาชิ้นส่วนหลังคาที่มันเสียหายนะครับ เอาออกแล้วก็ค่อยๆสอดในส่วนของหลังคากระเบื้องดินเผาไหม้เนี่ยเข้าไปเลี้ยงทีละแผ่นทีละแผ่นนะครับ ซึ่งค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็ยุ่งยาก ตอนระหว่างแกะเนี่ยมันก็จะมีกระเบื้องบางส่วนที่มันแตกเสียหายนะครับ
งานรางลินนะเจ้าก็เป็นงานสำคัญอย่างยิ่งของเฮือนกาแลพญาวงศ์นะเจ้าในส่วนของโครงบนหรือว่าโครงหลังคาเนี่ยนะเจ้า ซึ่งรางลินเนี่ยมีสภาพที่ทรุดโทรมอย่างหนักนะเจ้า แล้วก็เกิดปัญหาทำให้น้ำรั่วลงมาสู่พื้นนะเจ้าทำให้พื้นเนี่ยเกิดปัญหาต่อเนื่องจากหางลินที่รั่วนะเจ้าเขาก็ทำการเปลี่ยนแผ่นสังกะสีห้องรางลินนะเจ้า แล้วก็ทำการซ่อมแซม แล้วที่ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งของเฮือนกาแลพญาวงศ์ก็คือหางลินเนี่ยประสบปัญหาก็คือมันทรุดลงมานะเจ้า ซึ่งมันรองรับน้ำหนักมาหลายปีนะเจ้า แล้วก็ไม้ตั้งด้านบนเนี่ยผุพังแตกหักนะเจ้า รวมไปถึงผลกระทบที่เกิดจากหลังคาเนี่ยมันทรุดลงมานะเจ้า เราก็ต้องทำการเสริมแล้วก็ยกหางลินขึ้นไปให้มันอยู่ในระดับที่ถูกต้อง แล้วก็สามารถใช้งานรองรับน้ำฝนหรือว่ารองรับสิ่งอื่นๆนะเจ้าที่ตกลงสู่หลังคาเฮือนนะเจ้า เปลี่ยนค้ำยันเนี่ยเขาก็เปลี่ยนทั้งสองด้านนะเจ้า เพื่อให้หางลินเนี่ยมันยกระดับขึ้นนะเจ้า แล้วก็ช่วยเสริมน้ำหนักทั้งสองข้างนะเจ้าให้ยกระดับรางลินได้เจ้า
เขาก็จะมีในส่วนของเปลี่ยน รางลินฮับน้ำนะครับโดยเขาทำการรื้อใหม่หมดเลย ในส่วนของสังกะสีเดิมทีเนี่ยเพิ่นใช้สังกะสีนะครับ แล้วก็ใส่กำยันใส่ไม้ฮับรางลินเข้ามานะครับ วัสดุที่เขาเอามาเปลี่ยนใหม่เนี่ยเป็นในส่วนของเมทัลชีทเลยซึ่งมีความแข็งแรงมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ
ส่วนโครงบนของเฮือนกาแลพญาวงศ์ตรงด้านหน้านะเจ้าจะมีหลังคาตรงหน้าสองห้องเนี่ยนะเจ้ามีลักษณะที่ทรุดลงมานะเจ้าเนื่องจากว่ารองรับน้ำหนักมาเป็นจำนวนหลายๆปีนะเจ้าแล้วก็ตัวหลังคาก็จะหนักนะเจ้าจึงทำให้ทรุดแล้วก็โยลงมาด้านหน้านะเจ้า
มาในส่วนของไม้กำยันด้านหน้านะครับระดับที่เขาเซตมาเนี่ยก็คือเขาทำการยกชายหน้านะครับซึ่งเดิมทีมันตกเขาทำการยกชายหน้าตัวหลังคาขึ้นมาขึ้นเต้ากันก่อนนะครับ เฮือนเนี่ยมันโยกตัวไม้เองก็ผุมากแล้วเขาก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับและทำการเสริมไม้ด้านหน้าเข้ามาแหมนะครับ
อย่างที่บอกไปนะเจ้าว่าตั้งหน้าของเฮือนกาแลพญาวงศ์เนี่ยมันจะมีลักษณะที่ทรุดลงนะเจ้าเขาก็เลยทำการเสริมค้ำยันนะเจ้าดีดมันขึ้นมานะเจ้าให้มันอยู่ในระดับที่มันถูกต้องแล้วเอนะเจ้าแล้วถึงเสริมค้ำยันเข้าไปให้มันขึ้นตรงนะเจ้าแล้วก็ในอนาคตมันก็จะไม่ได้หล่นลงมาแหมเจ้า
ภายในในส่วนของที่เขาเปลี่ยนก็คือตัวของไอ้ไม้กีบดั้งนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะผุสภาพค่อนข้างผุมากแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นไม้เนื้อแข็งเหียนะครับเพื่อความแข็งแรง ในการถอดตัวปั้นลมเองนะครับเขาต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่ามันประกบกับตัวหางวันกับตัวกาแลเดิมนะครับซึ่งติดตั้งไว้อยู่แล้วนะครับมีลักษณะค่อนข้างที่จะเก่านะครับสุ่มเสี่ยงต่อการพังนะครับเพราะนั้นเราต้องค่อยๆแกะออกมานะครับซึ่งตอนระหว่างแกะเนี่ยมันก็จะมีกระเบื้องบางส่วนที่มันแตกเสียหายนะครับเราก็ทำการซ่อมภายหลังได้นะครับเสร็จหลังจากนั้นเราก็เลือกไม้นะครับขนาดที่มันใหญ่กว่าปั้นลมเดิมนะครับแล้วก็บากคือมันลักษณะโค้งคือเข้ากับตัวเฮือนเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งเข้าไปวิธีการติดตั้งก็คือเอาไปประกบแล้วก็ใช้ ตะปูต้องค่อยๆตอกครับเนื่องจากว่ามันก็จะไปกระทบกับตัวส่วนของหลังคาที่อยู่ข้างๆตัวนะครับที่เพิ่นติดตั้งไปแล้วนะครับตอกเสร็จติดตั้งตัวพัดลมเสร็จนะครับเขาก็ทำการซ่อมยาปูน ตามแนวขอบของตัวพัดลมเลยนะครับให้เรียบร้อยกันน้ำบ่ให้เข้าตัวครับ ที่เขาเลือกใช้ปืนลมนะครับเพราะว่าแม็กลมเนี่ยครับเนื่องจากว่าพอเขายิงเข้าไปแล้วมันจะมีผลกระทบต่อส่วนอื่นที่ข้างเคียงกันน้อยที่สุดนะครับส่วนอื่นที่เขาใช้ตะปูได้เนี่ยครับเขาก็พยายามใช้ตะปูเนื่องจากว่าจะพยายามอนุรักษ์ในส่วนของของเฮือนโบราณและก็วิธีการดำเนินการของศาลาเก่าให้ได้มากที่สุดครับ